ไปดีกว่า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม
เอ้ยเจอลาปีดเจอลาปีดวาลาปีด
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมซื้อเรือดำน้ำนะครับ
ฮะ
งั้นไปเถอะ
โอ๊ยว่าเอ้าเอ้าอุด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 ไอ้เหี้ยอุดอุดไอ้สัตว์อุดอุด
เมื่อไหร่เราจะได้มานอนดีๆสักที
กูกำลังขุดเหมืองอยู่รอก่อนนะเพื่อนเอ๋ย
คิวนี่อีคิวมีอะไรจะให้ดูตามมาสิห้ามบอกใครนะ
อีคิวไปด้วยสิ
นี่กดจ้องไว้กดจ้องไว้เดี๋ยวมีคนรู้เดี๋ยวมีคนรู้เนี่ยแหละ
เดี๋ยวก็รู้ในคลิปเองแหละ
เออว่ะ
ไปนอน
เมื่อไหร่เราจะเจอเหล็กนะ
นอน
ไม่เจอเหล็กแล้ว
อีคิวมาทำไม
เหล็กขาดตลาดงั้นหรือ
ทางนี้เนี่ยแหละเป็นการนอนที่ดีที่สุดเลยลมเย็นมาก
เนี่ยเจอลาปีดอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เจอเลสโตน
ละ ละแฟนทอมเมื่อไหร่จะมา
คิวมาเหมือง มาเหมืองก่อนคิว
มาดีแล้วแหละ มีอะไรให้ดู อยากจะรู้ อยากจะ
ก็คิดว่ายังไงว่ากับการขุดด้านบนอยู่อย่างเงี้ยแบบว่าเราหันหน้าขุดด้านบนอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีลาวาแม่งหยอดใส่หัวอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
มันเป็นอะไรที่ฟินมันจะเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะรู้ป่ะแบบขุดอยู่ดีๆก็ลาวาหยอดใส่หัวอะไรแบบเนี้ยโคตรฟินเลยแป๊บ
ยาย ไม่รู้ไม่อยาก
ฮัลโหล
ไปทำที่ขุดเหล็กก่อน
ฮัลโหล
โอ้ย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 
นายฟังเราอยู่ไหมมันเป็นถ้ำที่ใหญ่มาก
อีกอีกเราปิดไฟด้วยกันไหมโอ้โอ้
ปิดไฟนอนเหรอ นอนกันหมดยัง
ๆเราเจอเหมือง
ตรงไหน
เย้
มาคือเลวีนแล้วเราก็เจอเหล็กด้วยเยอะมาก
แค่นี้
เดี๋ยวเราจะพานายไปตอนเช้านะบอล
ทำไมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงรถไอ้ไม่
ได้เลย
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้ในเกมอีคิวมึงงงหาอะไรเอ้ยได้แร่มาเยอะเลย
เอาไปกิน
เป็นเหมืองใหญ่เลยแหละ
กูไม่ได้เหล็กอะไรมาเลยเพราะว่าเราควรทำไม้เลยเราว่าเราควรทำอันนี้เพิ่มนะกล่องเก็บของ
เราควร เราควรนอน นอนได้แล้ว
ใหญ่มากๆมันมีถ้ำอีกหลายอันเดี๋ยวเราจะขุดเหล็กก่อน
ไม่มีใครนอนเลยเหรอ
ถ้ำเขาเรียกเป็นอันเหรอวะกูเพิ่งรู้เลยเนี่ยนอนเอ้ยไม่ต้องนอนละไปไปหาแร่ต่อ
นอนเถอะ
มาละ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 ขี้นก
ไม่ มามันมันเช้าแล้ว
โอ้ creeper
เอ้ย
เอาแม่
ขอโทษพี่ยูขอโทษขอโทษเฮ้ย
ไม่ตาย
อะไรระเบิดวะ
ไม่รู้
creeper
เอาแม่สังกาเป็นสิชองสายทูฟ้า
เสาเขาแหว่ง
แต่เวลาครับชุดกรอบเพชรแล้วครับท่านผู้ชม
คือ
ต้องการไปหาที่นอนที่ดีๆ
เห็นไหมมัน
จู่
ใส่
เออ
ๆมีคน
เรื่อง
ใส่แค่ชุดเกราะเหล็กก็พอแล้วใส่แค่ชุดเกราะเหล็กก็หรูแล้ว
อยากครับ เนื้อมึงดูบ้านเรามีเหล็กเยอะไหมล่ะ
ไม่รู้
นั่นดีเนาะมีแต่เพชรเยอะทำไงได้บ้านพี่มันรวย
<laughs> โอเคครับทุกคนได้เวลาไปหาของต่อแล้วครับ
ไปนอนกันเถอะ
เฮ้ยต้นมึงไปไหนแล้ววะพากูไปลงเหมืองหน่อย
ฮะ กำลัง
เหมือนอีคิวจะลืมลืมอะไรบางอย่างไปนะพี่คิวอยู่ไหนตามมานี่ก่อน
เหล็กเยอะมากแถวนี้
ไหนวะไปด้วย
พี่คิวอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มันมีฟาร์มเก่าอยู่รู้ไหม
หินกูเอ้ยหินกูมา
อยากรู้จังเลยที่นอนที่ดีที่สุดมัน
บ้านเราไงโลกบ้านเราที่นอนที่ดีที่สุด
เอา ไปไหนแล้ววะ
เออนี่โอเคมาเลี้ยวจริงๆนอนใต้บ้านก็ดีอยู่แล้วนะคิดว่า
น้ำบ้านเรา <laughs> ทำมาจากนุ่นคุณภาพเพื่อน
อีคิวไปตกปลามาเหรอฝนก็ตกได้นะเป็นไหม
ไม่ฝนไม่แน่ฝนตกปลาอาจจะชอบก็ได้นะปลาอาจจะโชคไอ้ปลาอาจ
ขอตีหน่อย ใช่แบบ ปลาวาร์ปเข้าไปอยู่ในฝนน่ะ
จะมาเยอะ
บอลเราเจอเหมืองรถไฟด้วยว่ะ
เชี่
เป็นแบบเหมืองรถไฟใหญ่ๆเลยอ่ะ
ย
ไปแล้ว
เออว่ะเจอของดีแล้วว่ะเจอเพชรต้องมาแบ่งกูสักสามเม็ดนะ
เอ๊ะไปแล้วเอ๊ะไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้นายมาดู
อีคิวไป
ว่าเราเห็นขนาดไหน
แป๊บนึงอีคิวอย่าเพิ่ง
บอลนายอยู่บนบ้านไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บนบ้านรอ
มันอยู่นู่นเลยอีคิว
คุณพอจะมีเอเจนซี่ให้ผมไหม
ไม่คิดจะพัฒนาบ้านต่อ
อยู่กันแบบนี้อะดีแล้วอยู่กันแบบอบอุ่นไง
ก็
ปลาไหล
ไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้เดี๋ยวก่อน
บอล
อ่า
เหมืองลงเหมืองมา
ตรงไหนอะ
อยู่
เดี๋ยวเราจะอยู่รอหน้าประตูเลย
หนัง
เก็บพลั่ว
มา
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
เออดี
เจอพลั่วด้วย
มันเป็นการขุดที่ยากลำบากมาก ต้องใช้ความปราณีตถึงจะขุดได้ ใช่ไหม
เอาพลั่วผัก
เอาปลาปลากระป๋องโง่ๆของมึงไปซะ
อีคิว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 
นี่เข้ามา
ตี
ถ้าไม่อยากให้ใครเข้ามาก็ทำอย่างนี้
ตีหน่อยตีหน่อย
อุดหินหน้าประตูแม่งเลย
มาบอลลงมา
โอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไร
ทาโร่นี่ก่อนทาโร่
ไหนไหนอะไรเหรอ
มานี่ก่อนข้าขอบอกสิ่งนี้ให้เจ้า
เฮ้ย
เย่
มาแล้ว
ต่อ
ไหน
ต้องการที่จะสร้างบันไดสุดๆไปเลยตอนนี้
ซอมบี้ตามหลัง
กัดมันเลย
อ่ะสุดยอดไปเลยแป๊บแป๊บอุดลาวาตรงนี้กัน
อีคิวเอาบันไดไปซะอีคิวบันไดเป็นอันนั้นนะไม่ใช่เป็นแผ่นเป็นแผ่นนะเอาบันไดสร้างทางลงตรงนี้มันจะได้ดู
เอ้ยขออาหารหน่อยสิ
เฮ้ยเหมืองตรงนี้โคตรดีเลยเฮียทรัพยากรโคตรดีอาจจะมีเพชรอยู่ก็ได้นะ
นะ
ถึงเวลานอนหรือยัง
ดี
อู้มา
โคตรดี
อีคิวข้าอีคิวข้าขอเหล็ก
ดี เพชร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 
อืม
ขอโทษขอโทษ
คิวช่วยด้วย ท่อน้ำมันระเบิดคิว
เอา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 มึงตกไปไหนเนี่ยเอา
อ้า
หัวร้อนนะดิหัวร้อนอ่ะ
อ่า
ปลาของฉันปลาสามสิบสองของฉันหายไปหมดเลย
เก็บของไว้อยู่แต่ก็มีของบางส่วนแหละที่ตกลาวาไปอุ้ยเพชรโคตรเยอะอู้
ตอนนี้อัดกี่นาทีเนี่ย
สวยสวย
อุ้ยหวาน
อย่าบอกใครนะบอล
ได้มาแปดก้อนว่ะ
สวย
เหล็กก็เยอะเหล็กก็เยอะนี่เดี๋ยวขุดเหล็กกลับไปด้วย
ไปนอนกันเถอะ
สวยบอลครับครับ pickaxe เหล็กแล้วก็ครับดาบเอ้ยครับ pickaxe เพชรแล้วก็ครับดาบเพชรมาให้เรา
เพื่อเพื่อ
นายได้เหล็กของเราไหมเรามีเหล็กอยู่ในตัวสิบสองอันอะ
เลสเปียนะ
มี
เลสบีเควส
สร้างที่เก็บของก่อนแป๊บนึง
ปัง
ล็อกประตูบ้าน
เกือบตายซึ่ง
ระบบล็อกประตูบ้านสุดท้ายดี
อ่า
อู้ Enderman หายไปแล้ว